โอ้ยวันนี้บรรยากาศกำลังหนาวนะครับ มาทำอะไรกันครับพี่สมุทร
มาดูเขาบอกว่าเต่าเข้าบ้านสองครั้งแล้ว ตรงนี้
สองครั้งติด
สองครั้งติด เต่าเข้าบ้านแล้วก็เข้าครั้งที่เข้าครั้งที่แล้ว
อืม
เต่าไปดุดอยู่ตรงรถ
ตรงรถ
ตรงรถ แต่ครั้งนี้ เต่าจะไปมุดอยู่ตรงไหน
อืม
เดี๋ยวไปดูเด้อ
ไปฟังเรื่องราว
ไปฟังเรื่องราวข้างในกัน
ข้างในกันนี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูนี่เรามากันทั้งพี่บ่าวทีทั้งอะไรนะมากันเยอะเลยนะครับ นี่นะครับแม่นะครับโอ้รู้สึกว่าคลึกครื้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเขาจะเอาเลขตัวใดมาจังไดลอตเตอรี่มาถึงแผงมาถึงเลยนี่ว่าธรรมดาได้นี่ดึงแล้วติดึงยัง
อาจารย์เรายัง
ครับ อาจารย์ดึงให้เมียเจ้าเมื่อวานแล้ว
โอ้เอาดึงหีเมียเจ้า
ดึงให้เมียเจ้าเมื่อวานแล้ว
โอ้ดึงเมีย
มื้อนี้เจ้าดึงเอาเองเหรอ
เอาจะดึงให้
ไปดึงอะไรเมียเขาฮะ
<laughs> บ่มีแล้ว เพราะว่าผมดึงให้แก
ใส่ไปดึงอะไรเมียเขา
เมื่อวานเมื่อวานแฟน
จุนจีจุนจี
เมื่อวานแฟนแกให้ผมดึงให้อะผมดึงไปให้แล้ว
จุนจาม
แฟนแกให้ดึงให้
แกบอกอ่า อืม
ดึงอะไร
ดึงแต่ลอตเตอรี่นั่นแหละ
อ๋อโอ
เจ้าก็เว้า
้
อ่า
พี่ลึก
ว้าว
ว่ามัน
ได้ปะเนี่ย
กำกวม
ดีๆเด้ออย่าว่ามัน
เออเบาดีๆเด้อนี่เจ้าสิปากแตกเจ้าเว้าจังซี่เจ้าสิปากแตก
เจ้าแล้วบอกไปเรื่อยๆว่าเมียเพิ่นให้ดึงให้แล้ว
เอาคอยก็เว้าตามภาษาคอย เจ้านี่มัก เจ้าสิมักให้คิดสั้นคิดซี่ โอ
โอ้โหแล้ว
้ยคิดอะเว้าให้คนอื่นก็แตกแยกกัน
บ่แมน
นะ
ก็เจ้าบอกว่าเมียเพิ่นให้เจ้าดึงให้ดึงอีหยังข่อยก็เลยสงสัย
เอาถาก่อนถาก่อนเอาเดี๋ยวหมดถาเพิ่นเพิ่นสิให้ตัวใดเลขใดเนาะมาไปฟังเรื่องราวกันครับ
ไปฟันถามเขาจะเอ้ามันเขาจะถาม
บ้านมาเจอแล้วมาเจอแล้ว
นี่บ้านเพิ่นสีเขียวดิผม
เฮ้
บ้านเพิ่นสีเขียว
บ้านสีเขียวพร้อม
เดี๋ยว
เออ
อื
บ้านสีเขียวเหนียวซับว่าซั่น
ม เหนียวซับ
อ่า
คือว่าเหนียวซับ
เอา
เหนียวซับ
เหนียวซับอ๋อคิดเป็นเหนียวซับ
คือว่าเหนียว ว่าว่า
พูดอะไรคนไทยนี่พูดพลาดเลย
แม่นสิทราบเมิดว่าเจ้า
ว่าคนไทย
เอา สวัสดีครับคุณแม่คร
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับชื่ออะไรเนาะคุณแม่ครับ
เสถียรมีกุลตา
อ่
เสถียร
เสถียร
า
มีกุล
ครับ
แม่
ซื้อแม่แดงแม่แดง
แม่แดงเออแม่แดงแม่แดง
อ๋อชื่อเล่นแม่แดงโอ้เรียกแม่แดงดีกว่าง่ายที่สุด
ครับ
แม่น
นะครับ
อืม
ครับ
อ่ะแม่แดงผมอยากรู้เรื่องราวที่ว่าเต่าเข้าบ้านเข้าเมื่อไหร่ตอนยังไงนะครับแม่
อืม
แม่ก็นอนอยู่เนาะบัดนี้ตีหนึ่ง
อืม
ไอ้ปุกกี้มันเฮา
อืม อืม
ลูกสาวหน่อยนั่น
ปุกกี้นี่คือคือหมาเนาะ
นี่แมน
เออ
เออมันเฮาเครื่องสมองวะมันเฮาอีหยังเหลือๆแต่เอา
อืม
เออ
ครับ
บัดนี้ก็เลยลุกเปิดประตูมา เต่ามันก็คานมานั่งอยู่ปุกเลยบัดนี้
โอ้
ครับ
เออ
บอกเลยว่า
อันนี้ก็เลยว่าโอ๊ยจิจิเก็บใส่คุไว้เก็บใส่คุไว้บัดนี้ลูกขึ้นเสาก็เลยไปปล่อย
อ่า
อืม
ก็เลยว่า บอกแม่ธรณีว่า
อืม
ถ้าเลขบ้านเลขที่เฮือนกับทะเบียนรถลูกสาวออกเก้าเก้าให้มันออกเก้าเก้าศูนย์สามให้มันแม่นแน่เด้อว่าเอาเพิ่นไปปล่อยลงบ่อเนาะ
อืม อืม
พอแต่ปล่อยเพิ่นลงปุ๊บเขาก็ตวัดหูขึ้นมาผงกให้สามเทื่อก็เลยว่าโอ้
อืม
ให้แม่นเด้อก็ว่าจั่งซี้เนาะก็เว้าอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
อืม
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 เออก็บ่เคยเห็นเนาะเพราะว่าเราปล่อยเต่าไปเลยเขาก็จะไปเลยแม่นบ่
ครับ
อ่า
แต่นี่เขาจังเป็นหยังต้องกลับมา
หันหัน
แสดงน่ะ
หันหน้ามากลับมามอง
เออเขาหันมาผงกหัวให้เราไงเอาหัวขึ้นน่ะในบ่อนั่นเ
อืม
อืม
จ้าของก็ถือโทรศัพท์ไปแต่บ่ได้ถ่าย
อืม อืม
อืม
เออพัดบ่ได้ถ่ายไว้
ผู้ใดสิไปคิดว่าเขาสิประ
อืม
บ่รู้แหล้วเออ
คบหัวให้เนาะ
แต่ว่าถ้าเต่าเข้ามาก็ก็
อืม
ถือว่าเป็น
บ่ทันเคยเห็นดอกแต่ว่าห่ามันมีโชค
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เทื่อแรกแม่นบ่นี่
อันนี้เทื่อแรก
เทื่อแรก
เทื่อแรก
เออ
ได้ได้ข่าวว่าเขามาสองเทื่อ
บ่เทื่อที่สองน่ะมันคนละมื้อกันไง
ครั้งที่สอง
เออเออเออ
อ่า
เออคนละมื้อแต่เขาบ่
คนละมือ
อ่า
ได้เข้าในถนน แต่ข้อยสิเอาเน้นตัวถนนนี่ไง
อ๋อเน้นเอาที่
เออ
ไอ้ไอ้นี่เทื่อที่สองแม่นบ่เขามา
ถนน
เทื่อแรกเทื่อแรกเลยเทื่อแรกเลยเออ
ทางถนนเทื่อแรกเลย อ่าเทื่อสองนี่มือใดครับ
เทื่อสองน่ะก็มื้อเช้านี่แหล้ว
มือเช้า
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่นก็พ้อมันมาทางนั้นก็เลยว่าเอาไปปล่อยเถาะว่าจั่งซี้
เมื่อเช้า อืม
ตัวตัวตัวเดียวกันบ่
บ่บ่คนละตัว
คนละตัว
เออคนละตัว
ตัวใหญ่ขนาดใดครับเต่านะ
เอาสองลูกนั่นแหละเนาะ
วู้
อ๋อเต่าขนาดใหญ่อยู่
สองโล
ใหญ่
บาน
ขนาด
เลยเด้นี่
บานบานเฮาเนี่ย
ขนาดจานข้าวนั่นแหละเนาะ
เออ
อืมประมาณนั้น
ประมาณจานข้าวนะครับ
อืม
ก็เลยว่า ถ้าว่าเพิ่นให้โชคอีหลีก็
แม่ ถ้ามาอีก
ฮะ
เอาไว้ผมเบิ่งให้เด้ออย่าพาปล่อยเด้อถ้าเขามาอีกนะ
จ้าๆเดี๋ยวสิโทรบอกน้องดอกคันเพิ่น
ครับครับโทรบอก
อืม
คันเพิ่นมาอีกเออ
ถ้าเพิ่นมาอีก
ครับ
อืม
ถ้าเพิ่นมาอีก
ห่าเพิ่นมาให้โชคเนาะ
ครับ
ครับ
ปีใหม่
ถ้าเพิ่นมาให้โชคไง
มันมันมันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้ เป็นหยังเต่าจังเข้าบ้านสองเที่ยว
อืม
อืมแม่นบ่
แม่นอยู่แต่ข้อยก็บ่รู้เนาะข้อยบ่เคยทันได้เรื่องเชื่อแบบนี้เนาะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งมาแม่นบ่
อ๋อ ครับ
เออ
อืม
ถ้าว่ามันแม่นมันยำอีหลีเราก็สิต้องจำไว้ติเนาะคราวหน้าน่ะ
ครับ อื
ครับ
มันบ่ฮู้เนาะ
ม
มันบ่รู้เออ
เพื่อ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญเรื่องบังเอิญที่ว่าอยู่ๆเต่าก็เข้าเราก็ต้องเอาตัวเลขมาเสี่ยงใช่ไหมแม่
อืม
แม่น
แม่มีตัวเลขในใจกี่ตัว
บ่มีแหล้วก็
บ่มีแล้ว
เออก็คิดแต่ว่า ถ้าเพิ่นมาก็มันมีแต่บ้านเลขที่กับรถนี่เพราะว่าเขาสิมาจอดอยู่บนรถนี่เลย
ไปไปไปจอดอยู่มองรถ
รถลูกสาวน่ะ แม่นเขาสิอยู่อยู่
แม่
หลังทะเบียนรถเลย
อืม ทะเบียนรถ
เก้าเก้าศูนย์สามไงลูกสาวบ่อยู่ไงลูกสาวไปตัดสินอยู่ตาออง
อ๋อทะเบียนรถไปแล้ว
ทะทะเบียนรถเออเก้าเก้าศูนย์สาม
อ๋อทะเบียนรถ ทะเบียนรถเก้าเก้าศูนย์สาม
ศูนย์สามเออรถเก๋งสีขาวน่ะ
รถเก๋งสีขาวเก้าเก้าศูนย์สามเนาะรถเก๋งเนาะ
แม่น
แต่ว่ารถบ่อยู่เนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายทะเบียนรถให้เบิ่งอ่ะบ่เป็นหยังได้แต่ตัวเลขก็โอเคแล้วแหละ
แม่นรถบ่อยู่ มันมีมันมันมีคันถ่ายทะเบียนไว้บ่หน่อยบ่มีบ่
เก้าทะเบียนรถเก้าเก้าศูนย์สาม
ก็เก้าศูนย์สาม
นอกจากมันมันมาเนี่ยมันอยู่ถ่ายรถเลยแม่นบ่
แม่นอยู่ท้ายรถ
อืม
จอดอยู่ท้ายรถงึกเลยเบรก
แม่นเพราะว่า
เกือบส้น
เกือบส้นเกือบตำเลย
เออ เออ
<laughs> เพิ่นจอดงึกดีนะจอดทัน
เออถ้าเบรกไม่ทันเนี่ย
จอดบ่ทันนี่ตำเลย
เออเก้า
ตำ
แต่
เก้าศูนย์สาม
อ่า
แม่นแต่ว่าแม่เพิ่งเจอครั้งแรก
อืม ครับ
อ่า
เพิ่งเจอครั้งแรกว่าเพิ่นสิมาให้โชคบ่ว่าจั่งซี้
ครับ
แล้วนอกจาก
อืม
ทะเบียนรถนี่
นอกจากทะเบียนรถยังมีตัวไหนอีกแม่
ก็มักแค่บ้านเลขที่เท่านั้นแหละ
อืม
บ้านเลขที่อีหยังครับ
บ้านเลขที่ยังครับ
บ้านเลขที่สองเก้า
บ้านเออ
สองเก้าอืม
อืม
บ้านเลขที่สองเก้า
ก็คือมีบ้านเลขที่ด้วย
โอ้
บ้านเลขที่ของแม่อยู่ก็คือบ้านเลขที่สองเก้า แล้วก็ทะเบียนรถเก้าเก้าเก้าได้สองเลยนะเก้าเก้าอ่าศูนย์สาม
ศูนย์ อืม
นะ อือหือ
เป็น
ศูนย์สาม มันก็อยากออกดีเดะ ศูนย์สาม
อ่า
มันมักออก
อืม
แม่น
อืมบ่ฮู้แล้วเนาะ
เลข เลขทะเบียนรถกับบ้านเลขที่ที่เว้ามาเนี่ยอ่าอืมคุณแม่มักตัวใดครับ
สิมักสองเก้าแรง
สิมักสองเก้า
แม่น
เพราะ
เพราะว่าแม่เกิดวันอาทิตย์ไง มันมีคนมาท้วงว่าถ้าสิซื้อหยังก็ให้เน้นบ้านเลขที่เด้อ ถ้ามีอิหยังมาปรากฏหยังในเรือนเพิ่นว่า เพิ่นบอกไว้
อืม
อ๋อ
อยู่
ถ้ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นให้เอาบ้านเลขที่เด้อ
เออแม่นเออ
มีคนทัก
แม่น เออ เขาก็บอกว่าเราก็เกิดวันอาทิตย์
มีคนทัก
อืม
ลูกสาวก็เกิดวันอาทิตย์อีก
อื
ครับ
มันวันเดียวกัน
ม อืม
ก็สิลองเบิ่งล่ะเนาะ
อืม อืม ก็สิลองเบิ่ง
สิลองเบิ่ง อืม
แม่เคยเคย
<laughs>
เคย เคยซื้อบ่ล่ะครับ ก็ประจำ
เฮ็ดบุญบ้านนี่ถูกเจ็ดเทื่อเลยทะเบียน
ดู
อุ้ย
เลยเก้า
เจ็ด
เก้าเก้าศูนย์สามเนี่ย
เจ็ดหัวซ้อน
ถูกเออ แม่น
ตั้งแต่ทำบุญบ้านวันนั้นบ่ยาย
แม่น ติดกันมาเลย ก็ซื้อแต่นำบ้านเลขที่กับ พ.ศ. เกิดเรา วันเกิดเราหยังจั่งซี้ มันออกมาหมดเลยไง ทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่หมดเลย
อืม
สามหนึ่งหนึ่งสอง อิหยังไปนั่น
ถูกเจ็ดงวด
ไอ้ที่เอา
อืม
อา
วันเกิดพศเกิด
เจ็ดงวดซ้อน
แม่นเขาให้
นี่
เขาให้เอาแต่ในครอบครัวเราเลยที่ซื้อน่ะ เขา
อ๋อ
ได้
ทักมานะ
ให้
ได้ฝันได้หยังเกี่ยวบ่หรือว่า
บ่ บ่ บ่ฝันเลย
อ๋องวดนี้เอาของแม่
เออ เออ
งวดอื่นเอาของลูก
แม่น แม่น
งวดตัวพุ่นเอาของพ่อ
<laughs> ก็มันมีอยู่สามคนเนาะ
โอ้ อ๋อมีอยู่สามคน
ใจมันมักไง
อ๋
อ่า
ใจมันมักว่าเพราะว่าเราซื้อแล้วเราก็
อ
ของเรามันออกหวิดแล้ว
อ่า
อ่า
เออ
แล้วต่อไปสิฮู้จะได้ว่าสิเป็นของพ่อหรือของลูก
ก็ของเตาเนี่ยแล้ว
อือฮึ
ของเต่า
บ่แม่น อันนี้นี่มันมักของเต่าไง
เออ
บ่แม่นว่าไอ้ที่ว่าเอาของวันเกิดพ่อแม่ลูก
เอาแม่เนาะ
เออ
กันนะ
เดี๋ยวแม่
ฮะ
งวดนี้ก็คือแม่ตัดสินให้เลยล่ะเนาะก็คือเลขตัวนี้เนาะ
แม่น แม่น มักสองเก้าแรงอยู่
มักสองเก้า
เพราะว่าเลขบ้านเลขที่เราไง
อืมบ้านเลขที่สองเก้า
อ่า
แม่น
แล้วก็เลขรถลูก
แม่น เลขรถลูก
ครับ
แล้วก็
เลขรถลูก
อ่ะ
คิดว่าบ่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญเนาะเพราะว่าเต่ามันย่างมาเข้าบ้านเลขที่ยี่สิบเก้านำ
ครับ ครับผม
ให้แม่
แม่น
อืม
ย้ำให้อีกทีนึง
จำอีกเทื่อหนึ่งแม่
อ่ะตัวไหน ที่แม่สิเอาแท้ๆเลยย้ำให้ เอฟ ซี คอย
ข้อยก็มักเลขสองเก้านั่นแหละหลายเนาะ
จำนะ อืม
อืม
สองเก้าหลาย
ว่าบ่เออ แม่นบ่เคยมีเต่ามาแบบนี้ปรากฏให้
อืม
ครับ
ครับ
เออ ก็เลยว่าสิเชื่อเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางห่าเพิ่นมาให้โชคให้หมาน
ครับ
อืม
อา
ครับ
แล้วก็มีตัวใดนำอีก
แล้วก็มีเก้าเก้าศูนย์สาม ทะเบียนรถลูกสาว
เก้าเก้าศูนย์สาม
แม่น
ทะเบียนรถลูกสาว
ครับ
อ่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
เมื่อนี้
ขอบคุณแม่
ก็ต้องขอบคุณคุณแม่แดงนะ
ขอบคุณ
ครับ
คุณแม่แดงบ้านหลังสีเขียวนี่นะ
บ้านงามบ้านงาม
เหนียวซับ
บ้านงาม
อืม
แล้วเพิ่นก็คือ
อันนี้มันเขตบ้าน
หนอง
มีบุญวาสนาถูกเจ็ด
น้องจอก เขตบ้านน้องจอก
หนองจอก
งวดติด
เจ็ดงวดติด
เจ็ดงวดซ้อนเจ็ดงวดติดบ่ธรรมดาเด้
อ่า บ่ธรรมดา
งวดต่อไปนี่เป็นงวดที่แปด
บ่ธรรมดา งวดที่แปดเฮาถึงได้ตามมาก็ถือว่าบุญบุญวาสนาของเฮานี่แหละ
ถึงงวดที่แปดสิบ โอ้ย
ที่ได้มาพ้อเพิ่นเนาะ
คัน
อืม
อืม
มันออกก็
ครับผม
อ่ะ
ครับครับขอบคุณ
ก็ขอให้ออกเนาะ
ปกติ
แม่แดงหลายๆครับ
ครับขอบคุณ
จ้าๆ
ผมครับครับสวัสดี
ขอให้ออกขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
แม่ครับ
ครับแม่